สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดนนทบุรีวันนี้มาจับจ่ายตลาดกันครับคุณป้าวิวครับป้า วิวจะทำผัดหมี่ปากพนังให้เรากินกันแต่เราจะไปกินกันที่บ้านน้องชายนะครับที่เอ่ออำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะครับก็มาจัดหาซื้อของกันเนาะ อ่าเราต้องการกุ้งหนึ่งกิโลใช้ได้คนละครึ่งด้วยนะ สแกนได้ด้วยเจ๋งไปเลยตลาดที่นี่ใหญ่มากๆนะครับโลตัวนี้กุ้งตัวนี้โลละสองร้อยแล้วจ่ายเราจ่ายจริงแค่เพียงหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองอืมจ่ายเสร็จเรียบร้อยเป็นยังไงได้แล้ว โอเคไปหาพวกผักแล้วก็พวกเครื่องแกงหรือว่าเป็นอ่าอย่างอื่นต่ออันนี้เป็นไอ้ผัดหมี่ปากพนังนะเดี๋ยวคุณป้าจะทำให้เราทาน ตลาดใหญ่จริงๆนะที่นี่ของสดเยอะแยะมากมายนะครับตลาดสด อ่าเมืองนนทบุรีครับตรงนี้ตรงนี้นะ เอเราซื้อของซื้ออะไรกัน เดินกันเพลินๆกันแป๊บหนึ่งช้อปปิ้งแป๊บหนึ่งแล้วอ๋อนี่ต้องได้มะม่วงด้วยสิใช่ อืมแล้วเราก็ ไปกันที่ อ่าไปกินกับญาติพี่น้องเนาะมีความสุขกันเนาะมีความสุขกันน้องชายเนี่ยคือซื้อบ้านอยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการแล้วก็เราเอ่อซื้อนานหลายปีได้แหละเราไม่มีโอกาสช่วงนี้เป็นช่วงที่โอกาสดีๆรถเมล์กรุงเทพว้าวอืมมีโอกาสดีแล้วก็ได้แวะไปเยี่ยมน้องชายเป็นน้องชายที่มีภรรยานะครับแล้วก็มีหลานคนที่สองแล้วชื่อน้องพระพายนะเดี๋ยวเราลองไปดูกันว่าน้องน่ารักขนาดไหน อ่ะไปขึ้นรถกันเร็วไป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  ไปกันได้เลย เจอน้องแมวแล้วมาถึงแล้วมาถึงแล้วนี่น้องน้ำพริกนะ ชอบจับปลาเนี่ยนะจ้องปลาอยู่เนี่ย น่ารักมากๆมีอยู่สองสามตัวเลยแต่ว่าถ่ายไม่ทัน เสร็จเรียบร้อยเราก็ลงมือแล้วในระหว่างคุณป้าและคุณญาติญาติได้พบกันเสร็จเรียบร้อยเนาะ อ่าเราก็อ่า ออกมาเดินเล่นอะไรกันและคุยกัน นะ รอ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 กินผัดหมี่กันมีขนมจีนด้วยมีแกงน้ำเคยด้วยอร่อย อร่อยอร่อยอร่อยด้วยแหละเฮ้ยแมวว่าไงน้องซันดิ แหมแล้วเราเราก็ไปกินกัน กับครอบครัวมีความสุขกันนะมาเยี่ยมเสร็จ วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้วแล้วไปแล้ว แหมนี่คุณป้าวิวเรานะครับใจดีมากๆแล้วก็เราก็ทานกันในระหว่างที่เราทานทานกันเสร็จเรียบร้อยเราก็อ่าคุยกันสัพเพเหระนะชื่นชมหลานนะอวยพรหลานเนาะแล้วก็ชมบ้านกันบ้านน้องชายสบายมากๆกว้างมากๆใหญ่มากๆนะครับวิ่งข้างบนด้านล่างเนี่ยน้องชายน้องชาย คิดถึงมากเนี่ยนี่ได้หลานคนใหม่นี่พระพายน่ารักมาก ขอให้สุขภาพแข็งแรงบุญรักษาลูกนะนี่ในบ้านก็สบายมากและหลานวิ่งกันเต็มไปหมดเลย แต่พอทานเสร็จเรียบร้อยบอกตรงเลยว่า ต้องหลับ ถึงจะมีแรงขับรถกลับ ต่อนี่มีน้ำเคยมีน้ำแกงน้ำจีนด้วยอร่อยมากๆขอบคุณที่ติดตามชมนะครับขอบคุณคุณป้าวิวด้วยและอ่า อ่าที่พักนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับสุราษฎร์ธานีแล้วก็เก็บตก มาฝากนั่นเอง นี่ไงผัดหมี่ปากพนังคุณป้าวิวอร่อยมากๆขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ